คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพาเล่นเกม PG ชื่อว่าเกม Museum Story นั่นเองหรือว่าพิพิธภัณฑ์ Museum นะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายดีกว่า สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter เนาะ เป็นรูปพิพิธภัณฑ์ Museum สัญลักษณ์ Y เป็นรูปผู้ชายคนนี้เลย ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นรูปภาพโมนาลิซานะคะ ตามด้วยรูปภาพผู้หญิงคนนี้เนาะ Colorful World ตามมาด้วยดวงตานาฬิกาไห แล้วก็เหรียญเนาะกระดุม AKQJ 19 ตามลำดับเลยนะคะ เกมนี้ก็คือ scatter ลง 3 ตัวเข้า free game ได้มา 10 หมุน ซื้อ future ได้มาดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเค วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ 8,500 นะคะ จะรอดหรือเปล่าขอไปที่ bet 20 สัก 50 หมุนเลยค่ะนะ ใครชอบเกมนี้บ้างเกมนี้หนูเคยแตกหนักนะ อุ้ยเคยแตกหนักทุกคนค่ะที่ bet 20 แตกเป็นหมื่นเลยค่ะ combo แบบสวยจนใจเจ็บอะทุกคน มาเริ่มเลย ไม่รู้จะลงยากหรือเปล่า ไม่รู้ free game วันนี้เนี่ยใช้แค่ 3 ตัวนะ museum ในกรอบมันจะสุ่มตัวคูณมาด้วยเนี่ย ในกรอบจะมีตัวคูณถ้าจ่ายทับ ในกรอบมันก็จะเอาตัวคูณมาคูณกับรายจ่ายของเรานะ สามารถแตกนอกลั่นนอกได้เหมือนกัน ชึบชึบชึบ โอ้ยว่ะโอ้โหโมนาลิซาเต็มจอค่ะเสียดายคูณน้อย คูณน้อยไปหน่อย ได้มา400แล้วนะเมื่อกี้นี่30หมุนสุดท้ายเดี๋ยวจะลองไล่ bet ไปเรื่อยๆเนาะไม่รู้ว่า free game จะมีไหม เกมนี้ซื้อได้ไม่ต้องกลัวเลยถ้ามันเกลือข้างนอกเรา ลองมาซื้อได้เลยทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเครื่องรวนแล้วล่าสุด16หมุนสุดท้ายอู้คอมเต็มจอเลยว่ะแต่ตัวเบาเนาะไม่ใช่ตัวแพง เอสวยตาสวยหายแถวหน้าวายสวยจนใจเจ็บวายหายแถวหน้าครับหาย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 มาป่าวายไม่ลงมา scatter น่าจะลงอยู่ข้างนอกทั้งสองตัวว่ะลงมาแถวหน้าปุ๊บเข้าเลย พร้อมเลย ปิง9หมุนกับ bet 20เดี๋ยวลองเพิ่ม bet ไปต่อที่ bet 30เลยนะ ใครชอบเกมนี้บ้างเกมลูกรักใครเอ่ยเกมนี้ ชึบชึบชึบ2หมุนปะเพิ่ม bet เพิ่ม bet ไป50หมุนเลยนะลุยกัน อุ้ยสวยว่ะคูณ4ว่ะ300ขอไหลต่อเลยได้เปล่าโหลายอุ้ยไหสวย คูณ6บึ้ม9แถวหน้า9แถวหน้า9แถวหน้าว้ายได้มา570เห็นปะคอมแป๊บเดียว2ดอก2รอบเองนะ คูณ4เองนะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นตัวแพงไงก็เลยเลิศหน่อย40หมุน40หมุนสุดท้ายแล้วครับ ใครอยากเห็นแนทเล่นเกมไหนก็สามารถขอกันเข้ามาได้นะคะชวิงกระดุมแถว3มาเปล่าไม่มา33หมุนสุดท้ายแล้ว จึ๊บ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  อึ๊บได้ไหมตัวเจ โอ้ my god ไม่ได้ อุ้ยภาพโมนาลิซาหายแถว3โอ้โห ไม่มาซักกระตัว ตัวขอไม่มาตัวมาไม่ขอ10แถว1อุ้ยโมนาอุ้ยอยากได้ภาพโมนาลิซาไม่ก็ YK แถว3 J แถวหน้า อุ้ยแต่ละแถวคือตัวคอมโบ มีทุกแถวอะแต่ว่าไม่มาเลยมาแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้เกม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบชึบชึบ18หมุนทับตัวคูณอยู่นะกระดุมอุ้ยทำไมเกมไม่มาเป็นวายแล้ว ไม่มาเป็นวายก็มาตัวที่มันมีรายจ่ายก็ได้เอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจได้คิวแถว1 A3 วายมาแถวกลาง โอ้ยจะรั่ว อุ้ยนี่โอ้โหเต็มจอว้าว960หายแถว1อุ้ยแก ไม่คอมอีกสักดอกวะ นี่แตกนอกมาเกือบพันเลย สวยอุ้ยสวยว่ะดอกนี้สวยคูณ6โอ้ย1,000จุกๆโมนาลิซาแถว1โมนาลิซาแถว1โอเคเจได้อยู่โมนาลิซามาปุ๊บมาปุ๊บมาปุ๊บโมนาลิซามีวายโอเคคิวได้อยู่โอเคคูณไปทุกคน แตกนอกค่ะเกมแตกนอก9สวยนี่โมนาลิซาแถว1คูณเยอะมากแม่ถ้าโมนาลิซาลงนะหนูบอกเลยว่าลั่น10ได้คูณ16 144โมนาลิซาแถว1ขอร้องล่ะอุ้ยมาจริงคูณ18 800แตกนอก2,000กว่าค่ะที่รักโอเคเลิกเลย เลิกเลยพกทุนมาแค่ 8,000 นิดๆทุกคนค่ะขึ้นมาหมื่นพันโอ้เกมโคตรดีค่ะเกมนี้นะคะ super mega 2,346แตกนอกโอ้โหไม่ต้องลุ้นเข้า free game และเลิกเลยค่ะ ตอนนี้แนทก็เล่นอยู่เป็นเวลา 4:47 เนาะกับเกมพิพิธภัณฑ์นะคะ Museum ถ้าใครชอบแนทก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ